ในที่สุดนะคะก็เป๊ะตามข่าวลือเลยค่ะ iOS 26 มาแล้วก้าวกระโดดขึ้นมาทันทีไม่นับต่อแล้วนะคะจาก iOS 18 ค่ะ เรียกว่าเป็นการแบบจะได้จำง่ายๆ เน้นตามปีไปเลย แต่ว่าเป็นการค่อมปีค่ะ เอาเป็นว่าเรามาดูกันว่าฟีเจอร์ใหม่นะคะมีอะไรบ้าง หรือจะต้องบอกว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างที่คุ้นๆบ้างนะ เริ่มต้นอย่างแรกค่ะ สาวก iPhone เนี่ยจะต้องดีใจนิดนึงนะคะ เพราะมันคือการยกเครื่องดีไซน์ใหม่ในรอบ 12 ปีเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนะ ครั้งล่าสุดเลยก็คือ iOS 7 เมื่อ 2013 โอ้โห นานมาก ๆ เลยค่ะ ดีไซน์ใหม่นี้นะคะ เขาเรียกว่า Liquid Glass ค่ะ จะให้อธิบายดีไซน์เนี่ยของ Liquid Glass เนี่ยต้องบอกว่ามันดูแบบ dynamic ดูมีชีวิตนะ มันเหมือนแก้วเหลวใสๆอ่ะที่ลอยไปลอยมา แล้วก็แบบส่งผลกระทบต่อพวกแบบ element ต่างๆ มีการสะท้อนนะคะ เหมือนหยดน้ำใสๆนะคะ ซ้อนไปมาการเคลื่อนไหวเนี่ยเหมือน bubble เลยค่ะ ส่วนตัวของแจนะคะชอบมากๆ มันดูใสเรียบหรู แล้วก็ลื่นไหลน่าใช้ดีค่ะ ก็น่าสังเกตนะคะว่า Apple เนี่ยเคยใช้ดีไซน์ UI ในธีมน้ำที่ชื่อว่า Aqua ที่มากับ Mac OS X นะคะตัวแรกเมื่อปี 2000 ซึ่งก็เป็นดีไซน์คลาสสิกของ Apple ตอนนี้ก็กลับมาใหม่ในธีม Liquid Glass ค่ะเอาละเริ่มต้นกันเลย Lock Screen ดีไซน์แบบ Liquid Glass เนี่ยไอคอนแอปนะคะเขาดีไซน์ใหม่หมดเลยค่ะ ตื่นเต้นกับการจัดแต่ง wallpaper ไปแล้วใช่ไหมจากครั้งที่แล้ว รอบนี้ปรับเพิ่มให้อีกสักนิดนึงค่ะ ตัวนาฬิกานะคะในหน้าล็อกเนี่ยมันสามารถขยายได้ตามสเกลพื้นที่ว่างในรูป wallpaper ค่ะ แล้วขยับสเกลนะคะของนาฬิกาตามเคลื่อนที่ของการแจ้งเตือนได้ด้วยนะ รูป wallpaper สามารถทำได้เป็นแบบ 3 มิติเลยค่ะ ให้รูปมันดูแบบพุ่งออกมานิดนึงอ่ะคือถ้าใครที่ใช้รูปน้องหมาน้องแมวเนี่ยน่าจะชอบมากๆ เพราะว่าเวลาขยับดูนะคะ มันก็จะดูแบบจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ รูปปกอัลบั้มนะคะ เวลาเล่นเพลงก็สามารถเป็นวิดีโอในหน้าล็อกได้ด้วยนะคะ มีความ art มากยิ่งขึ้นเลยแหละค่ะ ดังนั้นนะคะนักร้องเนี่ยก็จะสามารถดีไซน์ปกของตัวเองให้มีความเคลื่อนไหวมากขึ้นได้แล้วล่ะค่ะ แอปกล้องนะคะก็ดีไซน์ใหม่โหมดหลักเนี่ยเหลือแค่ photo กับวิดีโอเราเลื่อนขึ้นนะคะเพื่อเลือกโหมดอื่นๆ เห็นแบบนี้แจนคิดว่าก็ต้องลองแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะในการเรียนรู้จะได้รู้ว่าเราชินหรือเปล่า แต่ต้องยอมรับว่ามันสวยดีนะ Safari ค่ะ หน้าเว็บเนี่ยก็จะแสดงเต็มตามบนถึงล่างเลยค่ะ แล้ว URL เนี่ยก็จะใสๆ ดูข้างล่างแท็บนะก็เหลือแค่ปุ่มเล็กๆทำให้การใช้เว็บของเรานะคะ ดู immersive มากยิ่งขึ้นเลยแหละทำให้แบบดูเรียบหรูมากๆค่ะ ต่อมาในแอป Phone นะคะ ในหน้า call เนี่ยจะแสดงชื่อหน้าคนที่ติดต่อบ่อย แล้วก็แสดงข้อมูล หรือสรุปข้อความของคนนั้นที่ติดต่อมาด้วยนะคะ คือมันจะรวมข้อมูลนะคะที่เราน่าจะดูบ่อยๆ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเห็นได้ง่ายขึ้นในหน้าเดียวค่ะ ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกสำหรับเราในการใช้งานนะคะ แล้วไม่ได้มีแค่ดีไซน์ใหม่นะทุกคน มันมีฟีเจอร์ใหม่ด้วย อย่างที่เขาเรียกว่า call screening ไม่รู้ไม่รับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะกลัวเป็นมิจหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่มิจนะ เป็นมิจฉาชีพตอนนี้นะคะมันสามารถช่วยแยกได้ว่าใครโทรมา
เป็นมิจฉาชีพ
มันจะมีระบบรับสายให้อัตโนมัติค่ะ เพื่อตรวจสอบก่อนว่าถ้าเป็นเบอร์ที่เราไม่ได้เมมไว้ หรือเบอร์ที่เราไม่รู้จักนะคะ มันก็จะรับให้แล้วก็เอาข้อมูลนะคะที่ได้เนี่ยจากคนที่เรารับเนี่ยมาบอกเราว่าใครเป็นคนโทรมา ถ้าไม่ใช่แก๊ง call center ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถรับโทรศัพท์ต่อได้เลย มือถือเราเนี่ยมันก็จะดังปกติเลยค่ะ ซึ่งการทำงานทั้งหมดตรงนี้นะคะ มันจะทำงานอยู่หลังบ้านโดยที่เราไม่ได้เห็นอะไรนะ จนกว่าที่เขาคุยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งเตือนเราจนโทรศัพท์เราดังขึ้นมา เราถึงจะรับรู้ค่ะ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะที่หลายคนชอบก็คือ Hold Assist ค่ะ หยุดสายไปก่อนระหว่างที่รอ เช่นแบบบางทีเราโทรหาบริษัทที่รอสายนานๆใช่ปะแทนที่จะแบบนั่งฟังเพลงรอสายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เรานะคะก็ให้ AI ค่ะ ฟังสายไปเลย แล้วจะแจ้งเตือนเรานะคะเมื่อมีคนกลับมาพูดทำให้เราเนี่ยสามารถไปทำอย่างอื่นได้ อันนี้จันชอบมากๆ เพราะว่าบางทีเรารอสายนานๆใช่ไหมมันก็เสียเวลา เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอ หรือว่าต้องเปิด speaker อันนี้ให้ AI ทำงานแทนเราไปได้เลยค่ะ ในส่วนของ Message นะคะแอปแชทเนี่ยที่ต่างชาติใช้เยอะมากแจนคิดมานานแล้วล่ะค่ะทุกคนว่าแอปเนี้ยมันขาดสีสันนะทุกคน มันเป็นแบบไม่ใช่ culture ของคนไทยอะ่ะ เพราะคนไทยเวลาเล่นไลน์เนี่ยเราก็จะแบบสามารถส่งสติ๊กเกอร์ได้ มันมีอีโมจิที่มีเสียงอะไรเงี้ยมันก็จะมีความสนุกสนาน ตอนนี้ค่ะแอป Message นะคะเขาเพิ่มสีสันมาให้แล้วนะ ก็แบบเรียกว่าเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกัน ห้องแชทสามารถเปลี่ยนฉากหลังได้แล้วนะคะ จะเป็นฉากหลังเป็นรูปภาพก็ได้ หรือว่าจะเป็นเคลื่อนไหวก็ได้เหมือนกันค่ะ รูปเนี่ยก็เลือกรูปของเรา รูปที่เราชอบ หรือว่าจะ gen รูปเนี่ยทำได้หมดเลยค่ะ ส่วนในกลุ่มแชทนะคะ ว่าง่ายๆมันก็คือกลุ่มเพื่อนที่เราคุยกันอยู่ในกลุ่มเนี่ยแหละ มันสามารถทำโพลได้นะคะ อันนี้ดีนะ คือจะรู้สึกว่าจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน บางทีเราคุยกันว่าแบบไปไหนกันดี แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆใช่ไหมคะ ทีเนี้ยโพลเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เรา เพื่อที่เราจะได้เลือกแบบประชาธิปไตยไง โหวตกันในห้องได้เลยนะคะ ส่วนฟีเจอร์นี้นะ ต้องบอกว่ารู้ไว้ก่อนก็ได้ อาจจะยังไม่ได้ใช้ในไทยเท่าไหร่นะคะ ก็คือการขอเก็บเงินผ่าน Apple Cash มันสามารถทำได้แล้วนะคะ รับเงินจ่ายเงินง่ายขึ้นสำหรับคนที่เขาเนี่ยมี Apple Pay นั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะเขามี screening ด้วย คือสามารถกรองข้อความจากคนที่เราไม่รู้จักได้ค่ะ พวก unknown ต่างๆเนี่ยมันก็จะไปขึ้นเตือนอีกที่หนึ่ง อย่างเช่น เบอร์ที่เราไม่ได้เมม หรือว่าใครที่เราไม่รู้จักเนี่ยมันจะได้ไม่มารบกวนเราค่ะ จะไม่แจ้งเตือนใน noti ด้วยนะ แต่มันก็ฉลาดพอที่จะแจ้งเตือนพวก OTP อยู่ดีค่ะ Genmoji นะคะ อันนี้เรียกว่าสนุกขึ้นเลยค่ะ สามารถเอาอวตารเพื่อนนะคะ มาใส่กับอีโมจิเพื่อวาดภาพใหม่ๆ เปลี่ยนอารมณ์ของหน้าเพื่อนได้ด้วยนะ และ Image Playground นะคะ ก็จะรวมกับ Chat GPT เพื่อ gen รูปได้ ซึ่งจะไม่แชร์ข้อมูลนะคะกับ Chat GPT ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้กดอนุญาต ต่อมาค่ะ มันจะมีเรื่องของ translation ต้องบอกว่าตอนนี้ภาษามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เราจำเป็นต้องทลายกำแพงนี้ให้ได้ เพราะทุกคนเนี่ยก็อยากจะสื่อสารกันแบบเข้าใจแล้วก็ seamless ใช่ไหมคะ Apple เขาก็เลยเพิ่มฟีเจอร์ยอดนิยมอย่าง Live Translation ทำให้เราสามารถแปลสดได้เลยใน Message FaceTime แล้วก็การคุยโทรศัพท์ phone ทั่วๆไปเนี่ยได้เลยค่ะ แน่นอนว่าเรื่องหนึ่งนะคะที่ Apple เขาเน้นย้ำตลอดคือเรื่องของความปลอดภัย มันเป็นการใช้แปลนะในเครื่องไม่ต้องกังวลเลยเรื่องของความปลอดภัย ไม่มีใครรู้ค่ะ ประโยคเดิมเลยค่ะที่ Apple ชอบพูด not even Apple ทุกครั้งที่เขาพูดเรื่องของความปลอดภัย เขาจะย้ำเลยว่าไม่มีใครรู้ Apple ก็ไม่รู้เช่นเดียวกันค่ะ เวลาที่คุย FaceTime นะคะ ก็จะสามารถแปลเป็นซับขึ้นให้ในหน้าจอได้เลยนะคะ ส่วนในแอป Phone ค่ะ ก็คือการคุยโทรศัพท์เนี่ย มันจะพูดซ้ำหลังจากที่อีกฝ่ายพูดจบเป็นการแปล แล้วก็หน้าจอเนี่ยก็จะแสดงข้อความการแปลให้ด้วยนะคะ ซึ่ง Call Translation เนี่ยเขามี API นะ มาใหม่เลยสำหรับนักพัฒนาด้วยค่ะ เอาเป็นว่าฟีเจอร์นี้คุ้นนะคะ แต่ก็มาช้าดีกว่าไม่มานะ แต่ว่าตอนนี้ภาษาไทยก็ยังไม่ได้รองรับอยู่ดีนะคะ เพราะว่า Apple Intelligence เนี่ยยังไม่ได้รองรับภาษาไทยเลยค่ะ เศร้าเลย ต่อมาค่ะ ใครที่ชอบฟังเพลงนะคะ Apple Music รอบนี้เจนชอบมาก มันมี Lyrics Translation ใครที่ชอบฟังเพลงฝรั่ง เพลงเกาหลี แต่บางทีเราอาจจะแปลไม่ออกทุกคำใช่ไหมคะ ตอนนี้แหละเขามีให้เรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องไป search หาแบบเว็บไซต์อื่นๆใดๆเลยนะ เจอแน่นอนความหมายของเพลงที่ใช่ คุณดูได้ผ่านใน Apple Music เลยค่ะ มี Auto Mix ด้วยนะ สามารถเชื่อมเพลงต่างๆ ได้เนียนขึ้น เหมือนมีดีเจส่วนตัวเลย Mix เพลงให้แบบชิลๆ ต่อไปการเปลี่ยนเพลงของเราเนี่ย มันก็จะไม่แบบกระชากอารมณ์อีกต่อไปใช่ปะมันก็จะดูแบบ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอันนึงทุกคนอันนี้คือชอบมาก มันจะมี Music Pin pin ศิลปินคนโปรด เพลงโปรด playlist โปรดนะ รู้เลยใช่ปะว่าเจนจะ pin ใคร นี่แหละ คนนี้แน่นอน ส่วนเรื่องของ map นะคะ สามารถเรียนรู้เส้นทางที่เราใช้ประจำจำได้ถึงขนาดว่าปกติเนี่ยเรามีแวะกี่ที่ในเส้นทางปกติของเรา ก็จะสามารถแนะนำเส้นทางให้เราได้นะ ถ้าวันนั้นเนี่ยมันมีปัญหา เช่น ถนนปิดก่อนที่เราจะเดินทางไป ก็เรียกว่าเรียนรู้ routine ของเราพยายามแบบเป็นคนรู้ใจของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่มีคนรู้ใจก็มี
ไม่มีคนรู้ใจก็มีแมปเนี่ยแหละค่ะที่รู้ใจเรา
map เนี่ยแหละค่ะที่รู้ใจเรานะคะ และฟีเจอร์ใหม่อีกอันนึงนะคะคือ Visited Place นะคะ อันนี้มันจะช่วยจับสถานที่ที่เราเคยไปเผื่อบางทีอะความทรงจำมันแบบสีจางๆใช่ป่ะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราไปไหนมานะ อยากจะจำได้ก็สามารถค้นหาได้ แต่ถ้าใครเป็นพวกแบบกังวล ไม่ได้อยากให้ใครเห็นว่าเราไปไหนมาใช่ไหมคะอันนี้มันก็จะสามารถลบออกได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยค่ะจะมีความลับเยอะไปทำไมอะ
ก็มีความลับเยอะไปทำไม
นอกจากแผนที่แล้วสิ่งหนึ่งที่เจนชอบก็คือ Apple CarPlay รอบนี้นะคะ สิ่งที่ชอบมากที่สุดคือเรื่องของการรับสายโทรศัพท์ค่ะ ปกตินะ Apple CarPlay เวลามีคนโทรเข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นเต็มหน้าจอ แต่ตอนนี้มันจะมินิมอลเล็กๆค่ะ ให้เราเห็นได้ชัดไม่รบกวนสายตาของเราเวลาดูแผนที่เวลาขับรถเลยค่ะ เอาละค่ะสายเล่นเกมแอปใหม่นะคะ Games อันนี้สำหรับการรวมเกมต่างๆ ให้เข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับเกมเมอร์นะคะก็คิดซะว่ามันคือ Steam อะในแบบ Apple แสดงการอัปเดตต่างๆของเกม มีหน้า Library นะคะรวมเกมทั้งหมดที่เรามีฟีเจอร์แบบ Play Together รวมรายชื่อเพื่อนหรือว่าการเทียบคะแนนกับเพื่อนนะคะเพื่อที่จะแบบแข่งกันใครที่ชอบแบบเห็นคะแนนเพื่อนเยอะกว่าไม่ได้แล้วต้องเฮ้ยท้าแข่งอันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะปิดท้ายค่ะฟีเจอร์นี้อยากจะบอกว่าขอบคุณค่ะ มาสักทีนะ Visual Intelligence จะได้ใช้แบบง่ายๆสักทีหนึ่งนะคะ รอบนี้เขาปรับปรุงจากเดิมค่ะ ที่แบบใช้ช่วยหาสิ่งของต่างๆ ได้อยู่แล้ว ตอนนี้นะคะ เราสามารถหาสิ่งของต่างๆ ที่อยู่หน้าจอหรือว่าหา location ต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยนะคะ จะใช้กับแอปอะไรก็ได้นะ เช่นบางทีนะคะ เราเจอเสื้อสวยๆในโซเชียลเราก็กด screenshot ได้เลย แล้วก็กดปุ่ม image search ค่ะ มันก็จะไปตามหาสิ่งนั้นเนี่ยให้เราได้เลย หรือถ้าสมมตินะคะ รูปนั้นเนี่ยมีของหลายอย่าง แต่เราต้องการหาของชิ้นเดียวเราก็ถูๆตรงของตรงนั้นก็ได้นะ เอ๊ะ หรือมันคือ วงกลม Circle to Search หรือเปล่า เอาเป็นว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้คุณก็จะสามารถหาของหาสถานที่เจอได้ง่ายขึ้นแล้วค่ะ ถ้าเป็นรูปนะคะ เช่นอะไรที่มีกำหนดการต่างๆ มันจะสามารถอ่าน detail ได้หมดเลยนะ แล้วก็ไปสร้างอีเวนต์ในปฏิทินให้ได้ทันทีเลย ง่ายมากๆ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองให้เสียเวลาเลยค่ะ
รุ่น Public Beta นะคะจะมาในเดือนกรกฎาคมนี้ สาวกสายลองรอแป๊บนะคะ และก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ใช้ iPhone XS และก็ XR ด้วยนะคะ คุณไม่ได้ไปต่อ iOS 26 เนี่ยจะใช้ได้กับ iPhone 11 และ iPhone SE 2 ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการอัปเกรดเนี่ยยาวนานถึง 7 ปีเลยนะคะ
สำหรับใครที่ติดตามนะคะ แล้วก็รับชมคลิปสรุป iOS ใหม่อันนี้นะคะ ล่าสุดจากช่อง ceemeagain มาจนจบแล้ว แจนมีกิจกรรมจบแล้วแจกที่จะแจกรางวัลให้สำหรับแฟนๆด้วยนะคะ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะถ้า iOS 26 นะคะ ปล่อยให้เราอัปเดตเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวแจนจะรีบเลย แล้วก็จะได้มาอัปเดตเพื่อนๆทุกคนว่าหน้าตาใหม่นี้ใช้ง่ายใช้ยากหรือเปล่า แล้วก็มีฟีเจอร์ไหนนะคะ ที่เรียกว่าโอเค แต่ฟีเจอร์ไหนที่ยังแบบจะต้องปรับปรุงต่อไป ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ